สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าพี่น้อง ย่างมาหาปลาขอน ไป มาเบิ่งทางนี้ก่อน ไฮ่หม่องบักโดไปเบิ่งดู หาปลาขอน แต่ว่าไฮ่ที่ปลาหลายๆ เถิด สงสัยงูมากินเบิด มาเบิ่งทางนี้ก่อน มื้อนั้นยังมีอยู่ ย่างไปย่างมาเพิ่นมาเห็นอยู่โคกอยู่พี่น้อง โอ้ มาแต่ไสอันนี้ อุ้ย ตกน้ำ คุบนะแม่เอ้ย คุบ คุบ เออ อ้าว ย่างเลาะไปเลาะมา พอมาขึ้นมาโคกพี้ ปลาเอ้ย เลาะตามคันนา แบบมาค้างอยู่คันนาพี้ ปลาก็ได้ จักไปทางใดเบิดไฮ่ที่เห็นน่ะ ลงฮูบ่จัก ไปแล้ว พุดไปแล้ว มาฮอดบ่อนขอปลาขอนวาน วานนี่ เออ ปลาดุก เออ อันนี้ ถือกล้อง นี่ปลาดุกพุ่น เออ ปลาข่อ
ปลาดุกเด้
ลายเด้ปลาดุกนี่
ถ้ามันปลาดุกพันธุ์
ปลาดุกมันก็บ่ทันใหญ่ดอก มันน้ำแห้งปากมัน
ดีนี่ปลาดุก หักอันนั้นมัน
มัน นี่เด้ เออ มันอยู่ในนี่แหละปลาน่ะ
คนแย่มาตื่น
นี่
ที่ไหนฮู้ได้
บ่แม่น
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 เฮาเห็นตัวหนึ่งในนี้แล้วเฮาแหย่เบิ่ง อันนี้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเขาได้
กี้มีเสียงมาตะกี้เนี่ย ได้เหยียบกะปู
มันจะรีอยู่ในถ้ำนี่แหละปลาดุก
มันแหย่เบิ่ง
มันจะไปใส่เต็มอยู่นี่ลูก จักสองสามโตยังดี
อย่าบังกล้องติเนย
บังกล้องติ ออกปลาดุกมือนี่
อุ้ย กะปู ที่กะปูไต่ขึ้นมา อย่าบังหัวนะ
ได้เลยเนย ดิ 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 ขนาดขาดปุดไปแล้ว ปัดใหม่
ห้องจะได้ยินอยู่เสียง
บืนไปใช่เลย
เห็นหูอีกอยู่ซะ
นี่ยังมันอะ
ปลาหนาว
เห็นอยู่
ตัวเดียว
ลูกสิเงียบ
ตัวเดียว
ตัวน้อยอยู่
ปลาคอบ่ คอ
ดุก
ปลาดุก ปลาดุกน้อย
มีอย่างเด้
ดาวหักมันเลย
เป็นตามเลย
นี่ก็มีอยู่จากน้ำโดนี่ ปลา
กิน
มันคือมีน้อยเดียวเลย เก็บไปเบิด นี่ปลาข่อ นี่สองสามตัว ผู้น้อยมาจับเอาไว้
ใช่ใช่
นี่เห็นบ่ นี่ใส่ขาวๆ จับ จับ จับ
โอ้ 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 เอามาจ้ะ
ยื่นขึ้นมา
นั่น
โต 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 โต
โอ้ มันมีหัวปลาดุกพวก
ไหน
มีหัวปลาดุกตัวหนึ่ง
มันมีแต่ปลาข่อสองตัวแม่นบ่
เออ ปลาข่อสองตัว ปลาดุกตัวหนึ่งเลย
แล้วก็สิตัวใหญ่ดอกปลาข่อ
คอน คอน
คอ ปลาดุกเด้
มันออกมาแต่ฮูเพิ่นแล้วมันดีจัง ไอ้ปลาดุกนะ
นี่
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ตัวใหญ่เลย
ไป ปลาดุกเอง
ตัวใหญ่ก็บ่ได้ บ่กินเลย
อยู่ในนี้
เออ เป็นแคมกันหั่นเดียว เธอเกิดมาให้เด้อ
ปลาดุก
ถือที่
นำไปดูขาว นำไป
น้ำขอนเนาะ
ปลาดุกนี่
ปลาดุก หาปลาขอน
ปลาดุกก็
ปลาคอ
เสร็จแล้วปลาดุกไปแล้วปลาคอ อุ้ย
ปลายังกันไหนดูนะ
บุญต้นมีเงียงเลย บ่แม่นอยู่นี่นี่
เด้ มันสิลงฮูเลยนะ โอ้ย กะปู
กะปูนี่บ่
เด้ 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 นะพ่อดาว
ออกไปถ่ายคลิป
ถ่ายอยู่
ยังออกไปอีก ปลาลุงบ่เห็นมุมไกล
เด้ดาว มันสิเข้าฮูเลย
มันมีฮูบ่ได้นี่
ปลาดุกบ่
ยังมาหาหนึ่งไปเหยียบมัน มาใหม่เฮาไปตีมัน นี่ นี่สองโตพวก
ปลายังตัวนึง
นี่ปลาคอตัวนี้
คุบแล้วแม่ปลาคอนะ ย่านมาเหีย ย่านปลาคอ บ่เอากระต่ายถิ่มซื่อเนาะ เอาไปปล่อยนำ
โอ้ โอ้ โอ้
ตัวที่ใหญ่ก็กินนำ คุบให้มันได้เด้อนี่
ใช่เด้ นี่เกิดมาไปพายปลาเอาสิเด้ ใช่ที่มาหายบ่
พ่อดาวนี่ถือมาให้
ใช่แต่ปลาคอ
มันมีฮูอยู่บ่
งานขุบแท้เลย ตรงนั้นมันก็เสีย มันเสียแล้วนะ
เออ ขุดบ่โหด
นี่
ย่านหยังปลาค่อ
เข้าอยู่นี่บ่ เต็มอยู่นี่บ่ ปลา เต็มอยู่นี่จ้ะ
หาบังกล้องติเลย
นี่ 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 นี่
ปลาหยัง ดุกหรือค่อ ไหน
นี่
ค่อ ค่อ
ค่อคุบอะโลด ย่านหยังเลย
ทางไหนน่ะ
มีปลา
ได้เยอะ ปลาค่อ เดี๋ยวนะ ปลาค่อน้อย
เอ๊ะ ปลา
ปลาเด้อจ้ะปลาลุง นี่บ่ นี่ ปลาดุก
เห็นบ่ปลาดุก เต้ยนี่ปลา
นี่ ปลาดุก
น้องลาซาเห็นนี่
มันลอย มันลอย ลอย ลอยไป
เฮ็ดแต่หม่องมันลอย
เต็มอยู่ ต้องลงเต็มอยู่
เบิ่ง
นี่เด้ปลาดาวปลา มันบ่กล้าจับเด้
ไป ไปอีกแล้วซะ ฮูนี่มันต้องลงเนาะ ฮูนี่ก็ต้องลงเต็มแน่นอน น่ะ ลงไปเลย
<laughs> ยังสิขุบเอาผัดลงเลย
ว่าเรื่องลงลง
เออ ลงเลย ลง
ยกขึ้นเห็นผู้ดาวนี่ เห็นตีนผู้ดาวเลย
ไป มาเบิ่งนำกัน ฮูนี่ มันสิมีปลาดุกจักโต
ฮูนี่ก็เต็มหมดจักนี่
แต่ว่าเบิ่งฮอยหรือว่าเบิ่งอันนั้น
ฮอยนะเต็มอันเนี้ยอยู่ฮอยนะ
หลายโตอยู่
ฮอยเต็มอันเนี้ยอยู่ในฮอย
ก็มีหลายฮูนะ โอ้โห ดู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 
บะ
มาปลาขอนเปื้อนโลด ต้องห่วง
เออ ปลาลูกเด้อเด้อเนาะ
ใช่
เอาแม่กะ ปู เอาแม่กะ
กำไหม
นี่นะผู้ดาว
โตมัน
อยู่ทางไหน
ขุดโตบ่
ฮะ
มาบ่เนี่ย
ได้ลง
อุ้ย
ปลา
ปลาเด้อนะ นี่
ก็ได้ว่าปลาใหญ่ดี
เดี๋ยว
ใส่กบนะ
เดี๋ยวปลาใหญ่ดี
ปลาดุกเนาะไอ้น้องเอ้ย มันบ่เอาก็ตาย
ชุด มีอยู่สองโตพู้น ได้ยินเสียงจุ่มโลดในนี้นะ
มีเบิดปลา ปีนี้ปลาหลายแต่ฝนบ่เป็นใจ
ไหตัวนี้ นี่น้อยไหตัวนี้ นี่ไหตัวนี้ส่องดู
ปลาดุกมันขึ้นมาแต่ห้วย
สิบินขึ้นมาแล้ว
อายุกบ
เบิดละ สอง
บ่ได้ขุดกบ
เบิดละ
นี่เบิ่งฮูนี่มันสิได้สิหลาย
แต่หม่องมันลอย
ปูกะปู
ปลาเต็มเลย กะปูแล้วบ่เข้าบ่ กะปูแล้วบ่กล้าเข้าฮูบ่
เอาแม่กะมันจี่กินนะ
กะปูสองโต
โอ้ กะปูมาอยู่นี่ไปสองโต มันมีปลาอยู่บ่แถวนี้
สองโตผู้กะปูนะ
ปลามันหมุนหา หาปลานี่หัวจะเสีย จะบอกโดว่าอาจสิไปหาปลาบ่ค่อยได้
มีสักส่งซื่อๆ มันลอยไปสิเบิดสิปลา
ยังสั่นน่ะ ข้างคุณน่ะ หางมันบ่ คุณข้างคุณ
มันลอยไปสิเบิดว่ะ มันสิมีได้ มื้อหน้ามาขุดจุกจุกจุกเบิ่งอยู่
มา
จะมาขุดบ่
มันยัง เลิก
เห็นแล้วจ้ะป้าลุง น้ำข้อนหลายอีหลี
น้ำข้อนหลายอีหลี ปลาดุกหลายอยู่บ่เด้ โอ้ หลายโตอีหลีปลาดุกนะ เซลอยู่
เซล เซล เซล
กูเซลอยู่ปลาดุก
โอ้
อ๋อ ถืกหม่อง มาถืกหม่องแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเป็นกบอีกบ่แล้วนี่ ถืกนี่ มีฝนบ่ตก ฝนตก เอาปลาดุกใหญ่ก็มี ปลาดุกใหญ่ก็มี ปลาดุกใหญ่ก็มี
ใช่
ป้อนของมาให้บ้าน ปลาลุงเลย หาปลาข้อน
โอ้
ได้อยู่ได้กินบ้านเฮาเนาะ
เสียง
น้ำข้อนก็หาปูหาปลาเท่านั้นแหละ
บักนั้นสิดูดขวบหรือว่าดาวจะเบิ่งหน้าตามันนะ
อย่าได้ อย่าให้โอ้ ปลาดุกน้อยหลายเลยพี่น้อง หลายโพหลายโพปลาดุกนะ แต่มันตัวน้อยตัวอะไร แต่อย่างหนึ่งก็เฮาก็บ่อยากกล้าจับมาได้ปลาดุกนะ เสียงก็มาเดี๋ยวมันหลาย
มันเจ็บเนาะ
โอ้ย ถ้ามีแนวตักยังว่าตักไปเลย เจาะเจาะไป ดู ขึ้นโดดขึ้น ไปแล้ว ไปแล้ว เข้าฮูไปแล้ว เข้าฮูแล้วขนาดนี้ เพิ่นมาเข้าฮูก็ได้นะ โอ้ย เข้าฮูแล้ว
เอาอยู่
เอาไปหั่นแหละ
เดี๋ยวจะเหยียบปลาผู้ดาว
บ่ได้อยู่เด้อ มันมื่นปลาดุกนะ จับนะ
ปลาค่อเลยจ้ะ
ค่อแค่นี้มันมีเกล็ด ให้บ่อยากอยู่
เออ มึงขวดห้าแล้วโด ผู้เสียงตามตาม
มาถืกหม่องพอดีเนาะ เก็บไป นี่ หายเลย นี่ หายอีกแล้ว
ไปอะ หลายบ่
บ่หลาย แต่ว่าเฮาต้องหักเหงื่อมัน เป็นว่ากันเนี่ยมันสิทธิ์เอา แรงมันบ่แห้ง มันเสียเบ็ดกบนี่ โอ้ย ต่ำต่ำต่ำนี่แหละ
เบ็ดกบเสียเบ็ดปลาบ่จักละ เบ็ดปลาเป็นอะไรพอจ้ะ
ปลาก็คือเบ็ดปลา
หึ
โน้ย เขาก็หมุนมาแล้วโด
มันเห็นหยัง
กบบ่ เอาเดี๋ยวใส่มา ดูดู ใส่ โอ้ย กบตัวถอดอีกแล้ว เห็ดเขาก็หมุนเบิด
ใหญ่บ่
ตัวมือนี่ โอ้ ปลาหลายเด้อ อ๋อ ตัวปลาดุกปลาค่อเต็มอยู่นี่บาดนี่ อ๋อ โธ่
ได้อยู่นะ ก็เขานะ
อู้
โอ้ ถืกหน้าผากเฮาพ่อเฒ่า คิดต้องถืกหน้าผากเฮา เอาของดิสะ เดี๋ยวเบิ่งพ่อดาว <laughs> อันดี
มาตกซะคนเอ้ย ปลาสิตาย ที่เราบ่มีปูมีปลาบ้างจริงๆ โด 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 เขาหมุนมาแล้วนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ นั่น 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 หูพูดแล้วมันลอยไปพูดแล้ว มันจะเข้าหู
ใช่
หูลอยไปพูดแล้ว มันจะเข้าหู
ใช่ ใช่
ลอยไปพูดแล้ว
ใช่
เออ
โอ้ย เหยียบเขาเจ้าของ
ฝนตกกระจัดกระแจัด
มื้อนี้สร้างจะไม่เทือนฝนก็ตก อ้าว บ่ได้เฮ็ดดอกเฮือน ไปเฮ็ดทางอื่นเดี๋ยวแดดจ้า แดดจ้า เข้ามาทางนี้ฝนตก ตกก็ตกจ้า มันเลยเซาก็ไค แต่ว่าตกคือตกลิ้นน่ะ โอ้ย บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
ทอดบ่ เอาจะเบิดแล้วน้องนี่นะ
มาหลาย
นี่นะปลาเข็ง เสียงต่ำต่ำต่ำอยู่ เดี๋ยวพ่อดาวเห็นแต่เกล็ดมัน
เข้าปลาเขาที่นั้นหลุดจากเนี่ย
ปลาเค็งนะ เด้พ่อดาวนะ เค็งนะ
นี่
บ่แม่น ผู้ก็มีได้ปลาเค็งนะ
นี่ เค็งหลายเด้อ เอาไปปล่อย มันใหญ่อย่างกินมัน
อยู่นอกก็มีเด้ปลาเค็งนะ หลายอีหลีเนาะ ถ้าน้ำขึ้นเป็นได้พุ่นน่ะ
ปลาเค็งนี่บ่แซ่บๆ ไป
นี่มีแต่ปลาเค็งบ่
ปลาเค็ง ปลาเค็งเนาะ ปล่อยมันใหญ่อย่างกินอยู่เนาะ
เบิดแล้ว นี่แหละพ่อดาวเห็นแต่หางมันนั่นนั่นนั่น
ปลาเค็งนะ
บ่แม่นปลาเค็งเด้ นั่น นั่น แคมใบตองนะ ไปอ่ะ
บ่ ปลาเข็งเต็มในหลุม เข็งน้อยน้อยนะ เอาคันพอสิเบ็ด
อู้ นี่นี่นี่ เขาน้องนี่ แล้วเขาน้องนี่ อุ้มมา กูตื่นซะเด้
กินหน่อยสิ
หลายเด้ กูแม่นปลาเค็งก็มีเด้ อู้ สองโต
ไปปล่อย ปล่อยไว้ให้มันบืนเล่นเท่านั้นแหละ เห็นก็กิน บ่เห็นแล้วก็ปล่อยมันไป
เบิดแหละ เอาใส่แต่ปลายัง
เก็บปลาเข็งไปปล่อยตัว
เฮาเห็นปลาขอนอนเสือ โอ้ ตะกี้มันเข้าในเตียน
ไปได้ห้าแบบว่าพันใหม่ปุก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 เต้นบ่เบิด ไปได้บัดเห็ดนี่เห็นก็พอได้มาพันใหม่นำเฮาอะ
เอาพันเห็ดมันตอด
มันเบิดเลย
เป็นทั้งเป็นหางแล้ว
บ่ได้หาง
หางมันมีเตียน
จับปลาเอ้ย
เด้ พอดาวนะมันบืนไปแล้วนะ
โอ้ ปลาดุกน้อยนะ จับก็บ่อยู่ ไปแซ่
ปลายักษ์อะไร
มันไปในหม่องน่ะ ปลาดาว ปลาน่ะ
ไปหม่องใด
นี่นะ นั่นนะ
พ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมเนาะ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ปลาทั้งหมดทั้งมวลล้างแล้ว ได้หลายเติบ พอได้กิน
มีอย่างกัน